ถามว่าวันนี้พี่ AUXKY มาทำอะไรมาดูเพื่อนแข่งครับผม แล้วพี่โก้โมโจ้มาทำอะไรครับ
มาดูเพื่อนแข่งครับผม
เป็นไงบ้างครับที่ตีออกแล้วตบเด็กเมื่อกี้
ภูมิใจสุด
ให้ผ่านเข้ารอบแบบไหนดี
ๆชนะบายดิวะบายดิวะบายดิวะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เข้า top 4ครับผมวันนี้
วันนี้คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็เหนือความคาดหมายมาก
ใช่ไหม
ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
ใช่จุดนี้นะครับผม top 4ที่ว่าเนี่ยคือคนอื่นไม่ใช่มึง
ใช่
นี่คือเจอมาหลายงานแล้วนะ เรากำลังจะไปงานแข่ง G3 ที่จัดที่ Fashion island นานๆทีจะมาจัดใกล้บ้านนะครับผมปกติเนี่ยผมกับพี่เนี่ย Zombiesensei เราก็จะอยู่แถวๆ Fashion island นั่นแหละเป็นแบบแถวๆรามอินทราอะไรอย่างเงี้ยปกติอ่ะจัด G3 อ่ะมันไกลมากแต่วันนี้ครับผมเขาเอามาจัดที่ Fashion island จริงๆแฟชั่นอ่ะค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะแล้วก็คนเล่นแถวรามอินทราก็เยอะด้วยผมเริ่มเห็นละ วันเด็กนะครับผมนี่เขาก็จะมี3สนามนี่แล้วก็จะมีพวกพื้นที่มีคุณพ่อคุณแม่เขามาจองที่กันแล้วเนี่ยมีน้องๆมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เซนเซก็จะมา
ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาที่แคมป์ก่อนว้าว เสร็จโจรคนมาก่อนได้เปรียบเว้ยผมคนแรกมันมาแล้วผมไม่คิดว่ามันจะมาเช้าแล้วเนี่ย เฮ้ยเรามาจองก่อนเว้ยพี่บอม KBZ นะครับผมดูว่าวันนี้พวกผมจะติด top ปะวะ top ไหมวันนี้ติด top ปะ
ต้องมีสักคนแหละที่
กว้างจัดเลยมีที่ตั้งโครงตั้งแคมป์วันนี้มีทั้งหมด3สนามนะครับเพราะปกติไปแข่งจะมีแค่2สนามนี่เห็นไหมดูพื้นที่มันกว้างมากเลยอ่ะ นี่ แล้วตรงนี้ไฮไลท์มากเลยนะไหนบอกถึง10 โมง
ถึง10 โมงแต่ว่านั่งรอแม่งอยู่รถ
สาย1กับสาย2พี่เซนเซครับผม แล้วก็
ตังกิเล่
ตังกิซลี่พี่ตังกิซลี่
นักล่าน้ำตาเด็ก
นักล่าน้ำตาเด็กแม่งแป๊บเดียวเท่านั้นดูนี่ นี่ก็เรากำลังจะลงทะเบียนกันนะครับ ไปลงทะเบียนครับผม
เต็มด้วยเหรอ
มีเต็มวันนี้มีเต็มคน นี่11 โมงนะครับดูสภาพคน ครับต่อไปเป็นตาเปียดแข่งแล้วนะครับ เอาละครับต่อไปพี่โก้โมโจแข่งนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงไปแล้วจ้าไปแล้วมัมมี่พี่โก้มัมมี่พี่โก้วิ่งก่อนแล้ว เจอกับฉลามซีบอล stamina ทุบแล้วทุบแล้วมัมมี่กวาดมัมมี่กวาดมัมมี่กวาด โอ้กวาดไม่พอครับผม ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วโอเคครับเป็นพี่โก้นำไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะแข่งแล้วนะอีก2คู่นะครับผม
คุณอ๊อกกี้กับคุณเน
มาแล้วมาแล้วเขาเรียกแล้ว นั่งรอตั้งนานนะครับมาดูกันว่าไหวไหมเอายิงชบเรียกเลยจ้า
คุณสมายกับคุณโชค
โอเคครับ
นะคะ
แล้วนี่ของใครมาเนี่ย ของใครเนี่ย
เตรียมตัวนะคะ
อะไร อะไรโนบีโอเคครับผม
Ready set 3 2 1 go shoot.
ผมครับ
พร้อมกันนะฮะ Ready set 3 2 1 go shoot.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เป็น extreme finish ครับซิงเกิล
ใจหายแวบเลย ตัวสองเล่น save แต้ม
คู่ต่อไป
Ready set 3
คุณพีพีกับคุณอาร์เจเจสนาม3เลยค่ะอยู่ไหมเอ่ยคุณพีพี
กลับมาวะ
อาร์เจเจนะคะ ค่ะ
ดาคูณด้วยพี่อะไร
อะไรครับพอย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  ได้อยู่ดิ ต้องวัดไปเลยวะ
คุณอาร์เจเจอยู่ไหมคะคุณอาร์เจเจสนาม3ค่ะ คู่ต่อไปนะคะจะเป็นคุณน้องตังกับคุณโยชินะคะเตรียมตัวนะคะ
เอาไม่อยู่อ่ะ ล่วงไหม โอ้โหแม่งเหลือเยอะอ่ะ ล่วงไปสิล่วงไป ผมไม่ไหวว่ะร้อนเหลือเยอะเกิน ครับผม
คู่ต่อไปน้องตังกับคุณโยชินะคะ น้องตังกับคุณโยชิ
ล่วงเลยแม่งเอ้ย
เอาทุกคน เดี๋ยวใครชนะพี่ออฟไปเม้นใน TikTok กับพี่ออฟอ่อนนะ ว้า เก่งมากเก่งมากอย่าลืมไปเม้นนะพี่ออฟอ่อนนะ ขอดันบาสขอดันบาส เปิดแผลเปิดแผลเปิดแผลตึกดันบัตเตอร์ โอ้ย เอาว่าเอาว่าเฮ้ยชนะเด็กมั้งยังเนี่ย ใครอยากเจออะไร
เลือก
ช้างช้าง
อยู่ดีๆก็กลายเป็นของเล่นเด็กแล้วอ่ะ
ไปตามเพื่อนมาเยอะๆเลย ไม่แต่ว่าทีเดียวนะแล้วพี่ออกจะพักแล้ว
อะไรนะ อาเมโดมา
ไม่เดียวไม่เดียว
นะครับผม
เล่นกับพี่ออกมายังเล่นกับพี่ออกยัง เล่นกับพี่ออกไหมต่อแถวเลยต่อแถวเลย ไปต่อแถวเลย โอ้ยโหสวยโหสวย โหสวย
ไม่ออก
ขวดไม่โดน
สวัสดีครับผม
ไม่โดน <laughs> นั่นนะ
ไอเนี่ยอยู่ไหนวะ
entertain เด็ก entertain เด็กเด็กเอ็นเด็กเอ็นวันนี้เราเป็นเด็กเอ็นวันเด็กวันเด็กเด็กเอ็น
ไอเนี่ยอยู่ไหนวะ ดูหมดไหมดูก่อน
ดูดไหมดูดไหมดูดไหมเอ้ยดูดได้ดูดได้
ถึงเวลาพี่บีมาเล่นแล้วครับผมมา
<laughs>
ไปแล้ว
โยนขี้กัน
โอเคโอเคโอเคครับเจอแล้วขอบคุณ
บ๊ายบาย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 ก่อนนะใครก็ก่อนนะ ครับ
ก็คือในเมื่อเราตกรอบเร็วแล้วก็พี่ซอมบี้เซนเซเขายังเหลือแรงอยู่มานี่นี่มาเจอหน่อยนี่มาเจอหน่อยนี่ หมั่นไส้มานานแล้วที่ท้าพี่ซอมบี้เซนเซแข่งได้เพราะว่าอะไรครับพี่
เราแรงเหลือครับเราตกรอบเร็วครับ
เราตกรอบเร็วครับแรงเหลือแรกมาเลยครับ อาจารย์บอมเบโจมาต้องมา นี่คือการ ชูแบบโยนเกมยัง โอเคครับผม 3 2 1 go shoot แม่งสุดแรงเลย แตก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 ไม่แตกไม่เลิกไม่แตกไม่เลิก โอ้สองฟินิกวินของคุณ3 2 1 go shoot เบ้ง เบ้งเบ้ง เบ้ง ฟินิกเจอฟินิกฟินิก เฮ้ย160นะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเหลือ เจ็ดเหลือ ยังเว้ยยังไม่จบเฮ้ยมันเจ็บมันอยู่นานกว่าวะ มาเล่นจิ๊บ สมกับเป็นอะไรนะซอมบี้เซนเซใช้มัมมี่ มาเลย 3 2 1 go ยังไม่ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อหัน หันหันหันจู หันจูมัมมี่หันจูมัมมี่หันจูมัมมี่ เฮ้ยโอ้โหแม่งเหนียวจริงว่ะ เฮ้ยแม่งเหนียวจริงว่ะ เฮ้ยมันเหนียวจริงว่ะเฮ้ยมันเหนียวขนาดนั้นนะ เฮ้ยอะไรผิดอะไรอะ โลออฟ ไม่นาง ยังไม่จบง่ายยังไม่จบง่าย เอ้ย3 2 3 2เราต้องพึ่งดากูลว่ะ
ขอดูอ่ะมัมมี่หน่อย
เอาแล้วนะลุยกัน สุดแรงเกิด 3 2 1 go กูไปก่อน เป่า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  หมด กลับบ้านกันได้แล้ว เหลือพี่บอม KBZ นะครับผมยังรอดอยู่ อะไรนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ารอดไป ถามว่าวันนี้พี่อ๊อกกี้มาทำอะไรมาดูเพื่อนแข่งครับผม แล้วพี่โกโมโจ้มาทำอะไรครับ
มาดูเพื่อนแข่งครับผม
เราจะซูมไปนะครับนั่นคือพี่บีโซเนนอันนี้เราถ่ายเป็น Discovery นะครับผม
Three, two, one, go!
ลงไปแล้วจ้าอ๋อเฮกซ์เหมือนกัน
Rematch rematch
rematch ครับเมื่อกี้คือพี่บอมเสียแพ้ spin ไปอันนี้รอบนี้ยังไง วัดกันเลยครับว่าใครขึ้นลายใครขึ้นลายแพ้ใครขึ้นลายแพ้
พี่เขาสีฟ้านิ่งกว่าเยอะ
นิ่งกว่านิ่งๆใครขึ้นลายแพ้ ยังดูเชิงกันอยู่ครับ พอๆกันเลยนะยังพอๆกันอยู่ ยังพอๆกันอย่างเชิงพี่บอมปิดเกมได้ไหม พี่บอมปิดเกมได้ยังไง ขึ้นลายทั้งคู่อีกอ้าวดูยากนะทีนี้หนังชีวิตล็อตเจอล็อต
เอ้ยแต่เหมือนสีส้มมาแรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหมือนบอมจะอ่อนแรงกว่านะครับผม
สีส้มมาแรง
เป็นข้อพิสูจน์หรือเปล่าว่าเฮกฟ้าจะดีกว่าเฮกส้มนะ
ฟ้าราคาขึ้นแน่นอน
เฮกฟ้าราคาขึ้นครับงานนี้ เป็น3-2ครับผม เอาละครับตอนนี้ทาง KC Toy อยากได้คนภาคจ้างผมได้นะครับผม โอเคเป็น Phoenix Wing
อย่างที่คุณทำไรจ้างผมได้เหมือนกันนะครับ
นี่ครับบอร์ดเกมก็
ไม่ใช่บอลเกมบอลแคสบอลแคส
broadcast โอเค ดู Phoenix พี่บอมจะปิดได้ไหม
Two, one, go!
ลงมาแล้วจ้าไม่แอร์ด้วย drop สวยครับ drop สวย
โอ้สวยงาม
drop สวยป๊อไม่โดนไม่โดนโดนกวาดโดนกวาดเห็นกวาดลั่นเห็นกวาดลั่นยังไงยังไงอ้าวอ้าวยัง ยังไม่จบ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 ครับผมยังไม่จบเป็น3 เท่าครับผมตอนนี้เอาละ
สุดท้าย
งานนี้เดือดเดือดเลยครับ
สเกล
อันนี้ ชเวฟ
Three, two, one, go!
ลงไปแล้วจ้าทั้งคู่สวยทั้งคู่เลยพี่บอมวิ่งก่อนไหมใครเข้าทำก่อนใครเข้าทำก่อน อ้าว อันนี้ combo เดียวกันนะครับผมเป็นโลลัสแดงกับโลลัสดำดำแดงดำยังไง
หากันไม่เจอ
ดูเหมือนพี่บอมยังโอเคพี่บอมยังโอเคพี่บอมยังโอเค อย่าไม่ไม่ไม่นะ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 เชาะ
เอาแล้ว
หนังชีวิตแล้วทีนี้โอ้โห
ยากเย็นเหลือเกินแต่ละแต้ม
อันนี้เป็น คนทำบอดแคสต์นะครับผมใครอยากจ้างโก้โมโจ้ได้นะครับผมอันนี้โอเคครับผลก็คือเสมอนะครับผมมีการ reshoot เอาละมาสุดท้ายถึงกับไหว้พระกันแล้วครับ
Three, two, one, go!
ไปแล้วจ้าไม่ฟาวนะครับอันนี้ แต่พี่บอมโดนตีก่อนโดนตีก่อนยังไงฟาวไปหนึ่งทีไม่ออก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 แต่พี่บอมได้เปรียบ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 แล้วพี่บอมเก็บไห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 มโอเค 16 คนแล้วครับสุดยอดครับผมผ่านเข้ารอบ 16 คนแล้วจ้า yes yes yes
เยี่ยวจะลาด
อันนี้เป็นการแข่งขันของพี่ก้านไข่น่ารักนะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยมึงคิดว่าก้านมันเครียดปะวะ
กูว่ามันเต็มร้อยเลย
ลองดูแป๊บนึง
คุณโปร01เตรียมตัวนะคะ
เจอเด็กด้วย
คุณโปร01
ครับพี่ก้าน ลงมาแล้วครับผมโซอีคลิปของเขาพระอาทิตย์พระอาทิตย์ย่ำย่ำค่ำย่ำค่ำพระอาทิตย์ พระอาทิตย์กดพระอาทิตย์เด้งพระอาทิตย์เด้ง พระอาทิตย์นิ่งพระอาทิตย์ไม่ตีเลยพระอาทิตย์โดนดูดพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์เตรียมกลับบ้านยังไม่กลับยังไม่กลับ โอ้ยคุณดูดเนี่ยไม่ได้คุณดูดเสียงไม่ได้แต่แค่เอาเหี่ยวเอาเหี่ยวเลยเอาสุดเลยพี่ก้านกู3-1แล้วครับผมเอาละพี่ก้านเข้าสู่จุดวิกฤตแล้ว
คะสนามที่หนึ่ง
พลิกสถานการณ์ไหม
คุณเบนและคุณพลอย
ไปแล้วจ้าฉลามเขาตีก่อนฉลามคลิกคลิก คลิกไม่ออกอีกอึดอึดอึด Extreme Dash ทีนึงไม่ออกไม่ออกอีกเหนียวเหนียวโอ้โหเหนียวเอาละเอาละ ตีกลับมาได้ไหมพี่ก้านพี่ก้านยังไงพี่ก้านได้อยู่พี่ก้านได้อยู่พี่ก้านได้อยู่ โอเค ยังกลับมาได้ครับผมอีกสนามหนึ่งนั้นเป็นพี่บีโซเนนก็แข่งอยู่ด้วยนะครับผมมีพี่ฝ้ายสอประวานมาเชียร์นะครับผม พี่ฝ้ายไม่เห็นเรานะครับผมตอนนี้พี่ฝ้ายเขม็งตาเขม็งใหญ่เลยแอบเห็นแล้วพี่บีก็เคร่งเครียดพอๆกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวพี่ก้านก่อน พี่ก้านลงไปแล้วครับ Phoenix Wing Extreme Dash Extreme Dash 2ที Extreme Dash 3ทีตีไม่โดนตีไม่อ้าว ไม่ได้กลับบ้านครับงานนี้ ฮะ over เกมแล้วครับผมโอเค นี่คือหน้าคนก็อยากกลับบ้านนะครับ
ไอ้สัตว์
เป็นไงบ้างครับผม
อยากกลับบ้านแล้วนี่
เป็นไงครับพี่ตังครับ
สนามสองได้
โอ้ยมึงก็เห็นอยู่
เหมือน ปลาวาฬสองตัวมาก่อนกัน
เดี๋ยวคุณ
ปลาวาฬสองตัว
เตรียมตัวได้เลย
แมตช์สุดท้ายนะครับผมอันนี้แต้มเป็น 3-3
Ready 3, 2, 1 go shoot.
ลงไปแล้วครับ ของบอมรู้สึกว่าเขาจะตามหลังโอ้ยบอมสวยครับบอมตีก่อนบอมตีก่อนบอมตีก่อนตีไม่เก็บ เอาแล้วงาน
ที่สองนะคะคุณเอ็นเจแล้วก็คุณ
หนังชีวิต
เจนะคะ
พื้นเปียกอะเนี่ยไอ้เหี้ยเยี่ยวลาด
หมายความว่า
ถึงโอเวอร์ก่อน
โอเคโอเค ไอ้บอมผ่านเข้ารอบ4คนสุดท้ายKBZ 4คนสุดท้ายแล้วจ้า
เฮียเวียชิวเชียจ้าชิวเชียจ้า
พี่บอม KBZ ผ่านเข้ารอบนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งคือพี่น้อง ไลเกอร์พี่น้องไลเกอร์อยู่นี่เอ้ยเป็นไงครับพี่บี
น้องสวัสดีครับ
เราสี่คนสุดท้ายเป็นไงครับ
อ๋อไงฝากไอ้บอมเข้าไป
เอาฝากไอ้บอมเข้ามาโอเคนับ1 ถึง 5ไม่มาพี่บอมชนะเลย แล้ว สมมติถ้าถามใจนี่อยากให้ผ่านเข้ารอบแบบไหนดี
ชนะบายดิวะ
ต่อสู้ของบอม KBZ ตอนนี้เหมือนติดปัญหาบางอย่างครับ
ติดปัญหาอยู่นะครับ
แต่กรรมการกำลังเคลียร์อยู่ครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงที่สุดคู่แข่ง KBZ มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกัน มาเอา ไหวไหมเพื่อน ไหวดิวะไอ้ดิ รู้สึกยังไงบ้างครับที่เข้า top 4ครับผมวันนี้
โอ้ยวันนี้คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็เหนือความคาดหมายมากเลยครับไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
ใช่ใช่ไหม ใช่จุดนี้นะครับผม top 4ที่ว่าเนี่ยคือคนอื่นไม่ใช่มึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่แหละครับนี่ครับ
นี่ top 4 นะไอ้
top สี่ครับ
top 4นะ
คือที่เราอยู่ได้คือเราทนรอไง
ใช่ครับผมวันนี้เรื่องจากเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันขึ้นนะครับ พี่ KBZ ได้แข่งกับน้องเบรฟนะครับผมโอเคมาเลยอันนี้รอบ4คนสุดท้ายแล้ว
Ready, 3, 2, 1, go!
ไปแล้วจ้า
โอเคลงเรียบร้อย
โอ้ย
เอาแล้ว
Ready, 3, 2, 1, go!
ผมแล้วครับ
ลงสนามเรียบร้อยทั้งคู่
วิสาล็อตของบอมตีไปแล้ว
อุ้ย
ปิดเกมหรือเปล่า ของน้อง เบสเป็นอะไรเอ่ยเป็น free ball ไหมเอาอีกแล้วครับวันนี้
เบฟฟรีบอล ได้เปรียบฟรีบอล
พี่บอมเล่นวีลอสเฮกวันนี้เจอ free ball ไปแล้ว5ตา
น้องเบฟจะชนะปิดแมตช์ในเกมนี้เลยไหม
ดึมดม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  ไอ้ยังกูชอบคนภาคว่ะ
แต่ดูจากทรงแล้วก็ตอนนี้
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ของพี่บอมขึ้นลายแล้ว
เอาพี่บอมโดนส่งขึ้นวิ่งเยอะนะฮะ เหมือนจะเริ่มเซเล็กน้อยไม่น้อยแล้วเริ่มเยอะ
เอาเฮก โอเค เป็นน้องเบสเออาร์นะครับผมผ่านเข้ารอบไป บอกพันกล้องหน่อยนี้ตอนแข่งพัวเลยนะ สัญญาว่าชัวร์เต็มที่ โอเคเป็นทีมไลเกอร์เจอเองครับผมวันนี้เป็นฝั่งของพี่น้องนะครับมิสเตอร์ยาหยองเจอกับบอล KBZ นะ
ย่อมาจาก
คุณมันจะแม่ไม่ได้ออกกล้อง
บอมจุดเล็ก
บอลจุดเล็ก ไหนดูดิเล็กจริงเปล่าดูดินะครับอันนี้ชิงที่3นะครับผม เป็น
ไม่กล้าเช็คเยอะเลย
ศึกชิงเลยเนี่ยศึกชิงบิดดิสโต ไป
Ready, 3, 2, 1, go!
ไปแล้วจ้า วีลอตไอ้ เป็นโอ้ย พวกเดียวเลย
เฮ้ยเจ้านิกเบรกไอ้เหี้ยฟินิกวิ่งเดินชักเกล
โอเคครับผมเป็นฝั่งพี่น้องครับเป็น match point แล้ว3-0ครับพี่บอลจะเป็น0อยู่เลย
Ready, 3, 2, 1, go!
ฟินิกวิงจดจดจ้องจ้อง เข้าตีก่อนเข้าตีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหนียวจัด ฉลามเจ เรียบร้อย
ยอดครับผม โอเค ไปแล้วครับกับการแข่ง G3 ที่ Fashion island นะครับผมเรามี KBZ นะครับผมแล้วก็พี่น้องครับผมผ่านรอบ 4 คนนะแล้วก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันเนาะเดี๋ยวเราต้องไปกันเรื่อยๆ
ลองงานหน้าลองงานหน้า
ใช่ก็ต้องนับว่าที่แฟชั่นก็ถือว่าจัดดีเลยนะเพราะว่าพื้นที่นี่คือกว้างกว่า G3 ทุกที่ที่เคยไปมาเลยก็ถือว่าโอเค นะแล้วก็คือต้องบอกว่าคนเล่นแถวรามอินทราเยอะแต่ว่าเขาหาที่เล่นกันอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ถ้าคลิปนี้ฝากถึง KC Toy ด้วยแล้วกันว่าให้มาจัดที่แฟชั่นกันเยอะๆนะครับผม
ถูกใจมัน
อะไรนะ
ถูกใจมึงอะ
ถูกใจผมมันอยู่ใกล้บ้านผม <laughs> ไม่แต่พื้นที่ดีนี่เห็นไหมพื้นที่ เห็นไหมพื้นที่มันดีพื้นที่ครับฝากติดตามช่องอ๊อกกี้แล้วก็ช่องพี่ซอมบี้เซนเซด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมน้องแพรวแพรวฝากไปติดตามกันได้นะครับผมก็อะไรนะ นั่นคือผู้ติดตาม <laughs> พี่ตังนะครับฝากติดตามกันได้ด้วยโอ๊ย คืออะไรครับเนี่ยก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามีแข่งที่แฟชั่นก็จะเจอพวกเราอีกนะครับผมบ๊ายบาย อ้าวก่อนกลับเรามีแมตช์พิเศษครับผมยังไม่เคยเจอแพรวๆเลยนี่
Special Match
คือเจอมาหลายงานแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยแข่งกันเลยมา
ยังไม่เคยเจอกันเลย
สักรอบสักรอบมาเลยจ้าเฟบ
โอ้ย
เมเทโอดรากูน แรงเหลือว่ะแม่งแพ้ตกรอบแรก จับครับผมสักครู่นะสักครู่นะ
เอาละ
ไม่รู้ผลแล้วปล่อยมันตีกันไปก่อน
โอเค
เฮ้ยเมเทโอยังนิ่งอยู่ เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าดูด มา เมเทโอได้ดูดอยู่เมเทโอได้ดูดอยู่ เอ้ยยาโอเคทำไปก่อนแต่กูอะ เด็กคนท้องผู้หญิงกูเก่งกับ เน้นๆหน่อยบับเฮ้ยบับ ยังไม่ออกอีกเด้อเด้อเด้อ
เอฟเครับ4-0
ผมยังไม่ได้ทำอะไรไง
ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมชนะแพลวๆนะฝากไปคอมเมนต์ในช่องพี่แพลวๆนะครับว่าแพ้อ๊อกกี้ 4-0 โอเคนะเจอกัน
ครั้งหน้าขอล้างตา
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันฝากถึง KC Toy ครับมาจัดแฟชั่นกับกูว่าละ มาจัดแฟชั่นอีกนะครับผมโอเคครับผมฝากติดตามช่องพี่แพลวๆด้วยนะครับแล้วก็พี่เนียซอมบี้เซนเซ่แล้วก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย